เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้
ไม่รู้สิทีม สวัสดีทุกคนเป็นไงบ้าง สบายกันดีหรือเปล่า ผมอะโคตรเหนื่อยเลย เออ <laughs> อะไรของผมเนี่ยถึงไอ้นี่แล้วล่ะ โอ้ยแหลกแหลกอะไร เอ๊ะทำไม อ่ะ ผมแม่เหรอ ก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะ ไม่แปลกหรอกทำแต่งาน เออ นี่ทุกคนผมต้องขอขอบคุณด้วยนะ ที่เข้ามาซับ แล้วก็ไลค์วิดีโอให้ผมอะ <laughs> ผมดีใจมากเลยอะ ฮัลโหล ทำไมเส้นสายมันเต็มอะไรขนาดนี้เลยเนี่ย
เต็ม
ทิม
นี่กูเองนะ
นี่กูเองนะใครกูลืมแล้ว
ตั้งแต่ที่เมียมึงหายไปอ่ะ กูว่ามึงแปลกๆไปนะเว้ย มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยสักนิดอ่ะ
จริงเหรอ
มึงกับกูก็เพื่อนกันนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงต้องรีบเล่าให้กูฟัง
อืม
เข้าใจปะวะ
อยู่แล้วล่ะ
อย่าลืมติดต่อกลับกูด้วย กูเป็นห่วง
โอเค เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้โหเข้าได้อีกจะเจออะไรอีกไหมเนี่ย ฮัลโหล ห้องนี้สว่างเชียว นี่มีใครได้ไปดู 4EVE คอนเสิร์ตมั้งคอนเสิร์ตเอาช่างเถอะ ส่วนผมมันเหรออดดูสิ ขนาดประเทศ ไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันเลย โอเค เราต้องทำอะไรนะผมลืมแล้ว เป้าหมายไม่มีเป้าหมายเอาไฟปิดเฉยเลย ฮัลโหล เจน ทำไมเจนทำอย่างนี้กับผมอ่ะนี่อะไรอ่ะ เอาไม่ได้อีก แล้วผมจะทำเอาติดอะไร เธอจะมี ติมแค่นี้เองหยิบไม่ได้เหรอ ฮัลโหล นี่ไปไม่ได้ ผมต้องทำอะไรเนี่ย วิ่งก็วิ่งไม่ได้ ฮัลโหล นี่ โอ้โห ภาพก็ดูไม่ได้ แป๊บนึงผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ภาพก็ไอ้นี่ไม่ได้ อะไรก็ทำไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ เฮ้ย อ่ะ บันไดเล็ก thank you จะเจอไหมเนี่ย โอ้โห ตกใจหมดมีด เกาหัวเลย <laughs> ฮัลโหล เสียงอะไร แล้วผมใช้ยังไงอะ ผมรู้อยู่ผมใช้บันไดเป็นแต่ผมจะใช้ยังไงล่ะอ๋อ <laughs> มา
โอเค
โอเค
นี่ละมั้งของที่ว่า
นี่เรามั้งของที่ว่า
คงช่วยอะไรได้บ้าง
คงช่วยอะไรได้บ้าง โอ้โห สั่นเชียว เจ ฮัลโหล ไอ้เชี่ย วิ่งได้ไหมเนี่ย วิ่งไม่ได้ ไฟก็โคตรมืด ใครขับอะไร ฮัลโหล ล็อกได้ไหมฮะ โอ้โห เงา มา ขอเพลงสักเพลงสิ ฉันรู้ว่าเธอก็แค่ผู้ชายคน ฉัน รู้ว่า คนแบบ เธอมี ทั่ว <coughs> ฮัลโหล เชี่ย จะโดนอะไรไหมเนี่ยเอ้ยทำไมมันมืดจังเลยวะทำไมผมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แป๊บนึงนะ เช็ดจอก่อน มา หรือว่าจะกลับไปทางเมื่อกี้วะ แป๊บนึงนะขอไปดูทางเมื่อกี้ก่อน <sighs> เสียงอะไรจากซ้ายมือ มา เชื่อบรรยากาศ มาเปิดอะไรให้อีกกี้ โอเคครับผมไม่ยุ่งละ ไม่เคาะไม่ยุ่งไม่อะไรละ ตัวซ้ำ ไม่ใช่เหรอ พูด โอ้โห เอ๊ะ โอเค เปิดไฟ อะไรวะแค่ไฟแค่นี้ เสียงเยี่ยอะไรอ้าว no เจนนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำเสียงแบบนี้ ทำให้ผมกลัว โอ้ ขอเพลงหนึ่งได้ไหม หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอ ทำไมบ้านมันใหญ่จังเลย แล้วผมจะไปทางไหนเนี่ย นี่ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ โอ้โห บรรยากาศ <coughs> มันน่ากลัวอย่างนี้ เฮ้ยไฟแค่นี้เองเหรอ ขอไฟสว่างสว่างหน่อยไม่ได้เหรอ ฮัลโหล โอ้ <laughs> Oh my gosh ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แม่งผมเกลียดตุ๊กตามากเลยแบบ ฮัลโหล ไอ้เหี้ยกูหันไปกูโดนแน่เลย Is classic man โอเคครับ เจนหยุดร้องได้แล้ว ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ใครร้องอะไรเนี่ย ฮัลโหล โอ้ไม่ดีกว่า ไอ้เหี้ยเจนสั่นมือผมก็สั่นเนี่ยเห็นเมาส์ <laughs> โอ้โหน่าจะเปิดเมาส์แคมให้ดู <laughs> เดินก็ช้า ไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า เฮ้ยทำไมรู้สึกมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยวะ ตรงนี้มีอะไรไหมอะ เฮ้ยใจผม <laughs> อะไรผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย อ้าว เจนหยุดร้องได้แล้ว นี่กับไอ้นี่ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อผมพลาดห้องนี้เหรอ ฮัลโหล แม่งเอ้ย มีกระจกด้วย เอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ ขำอะไร โอ้ห่างจากจอก่อนแป๊บนึง <laughs> เชี่ย โอ้ยประตูก็ เจ เออ เจนใจเย็นๆ ถ้าเกิดใจโอ้เมาส์ผมก็สั่นตาม เข้าไปในนี้เหรอ ไม่ใช่ อ้าวผมกลับมาที่เดิมเฉยเลย อะไรวะเนี่ย ห้องนี้เปิดได้เฉย <gasps> เอ้ย เฮ้ย ถามจริงเถอะผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ แม่ง เออเออ อืม โอ้ย ฮัลโหล เมื่อกี้ยังไม่มีเลยนี่ จะดูให้จบโอ้ยคง ไม่เอาดีกว่า อย่าไปทัก <laughs> โอ้ my god เพิ่งเห็นทำไมอยู่ดีหันมาอย่างนั้นนะ หันมาอะไรหันไปอย่างนั้นสิ <laughs> เออ ขอโทษนะผมขอผ่าน ไป ขำอะไรผมไม่หันไปหรอก เออ ฮัลโหล วนมาอีกรอบ ไอ้เชี่ย ไอ้เจน มึง โอเคมึงเริ่มเร็วแล้วมึงเริ่มเร็วแล้วโอเค ไปสิ อย่ามานะ
อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้ย
ออกไปห่างๆเลยนะ
ออกไปอะครับ
เข้ามาอีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
แทงแน่โอ้โหเจน เจออะไรอย่างนี้บ่อยปะเนี่ยน่าสงสารชิบหายเลย
กูบอกให้ออกไปห่างๆไง
ไม่กู โอ้โหเสียงอะไรดังตึงๆ อ้าว จะเป็นครั้งนี้เอา episode 2ผมจะเล่นต่อไหมเนี่ย <laughs> episode 2อะ คงอีกนาน เมนูหลักอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> โอเคครับงั้นก็ปิดคลิปอย่างนี้เลยนะกัน คลิปสั้นๆก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันว่าคราวหน้าผมจะเล่นต่อหรือว่าจะเล่นเกมอื่นต่อ <laughs> งั้นก็ อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าฮะ <laughs> ตอนสั้นจริงๆ โอเคฮะ <laughs> บาย